วันนี้นะคะมาเอาใจคนรักครอบครัวกันบ้างสำหรับคันนี้เหมาะทั้งผู้ใหญ่เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ แนะนำนะคะเป็น TOYOTA SIENTA เครื่องยนต์ 1.5 ตัว V ตัวท็อปนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะ ปี 2018 รถบ้านมือเดียว ป้ายแดง เจ้าของเดิมดูแลดีมาก เข้าศูนย์ทุกระยะเลย เดี๋ยวพาชมด้านหน้าตัวรถก่อนนะคะ คันนี้มาในสีบรอนซ์เงิน ออกใหม่หน้าตาเขาอาจจะไม่ทันสมัย เอาง่ายๆ อาจจะไม่ทันสมัย แต่ด้วยลูกค้าเก่านะคะ เพิ่มความดูดี มีเสน่ห์ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ใส่สเกิร์ตชุดแต่งมาให้แล้วรอบคันเลยค่ะล้อแม็กอลลอย เดิมจากโรงงานนี่นะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ได้ยางใหม่ด้วยทั้ง 4 เส้น เจ้าของเดิมเขาก็ใส่กันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว ทั้ง 4 ด้านเลย มาลูกค้ามาดูด้านหลังกันบ้างสำหรับด้านหลัง อย่างที่บอกไปลูกค้าเก่าใส่สเกิร์ตชุดแต่งมาให้สวยๆแบบนี้ สปอยเลอร์หลังพร้อมใช้มากๆทั้งคันเลยนะคะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยลูกค้าจ๋าพอเวลาถอยลูกค้าสามารถมองที่จอได้เลย คันนี้นะคะเป็น 7 ที่นั่ง อันนี้จริงๆแล้วมีเบาะนะ ลองพับให้ลูกค้าดูว่าเบาะเขาสามารถซ่อนไปได้แบบนี้ เบาะนี้ก็สามารถพับได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเซลแนนพาดูด้านในกันบ้าง ในส่วนของด้านในจะเป็นเบาะหนังทั้งคัน เบาะใหม่แล้วก็สะอาดมากๆค่ะ สภาพเบาะ 90% เลย มีจอกลาง มีกล้องมองหลัง แอร์เป็นแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดแบบนี้ มือใหม่หัดขับ หรือว่าใครกลัวจะหลงเกียร์ไม่ต้องกังวลเลย พวงมาลัย multifunction ลดเสียงปรับเสียงควบคุมที่พวงมาลัย แล้วก็ลูกค้าจ๋าตรงนี้เป็นเปิดประตูด้านหลังนะคะ ลูกค้าด้านคนขับสามารถเปิดได้เลย หรือว่าเปิดที่กุญแจแบบนี้ได้เลยทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้าตามการใช้งานเลยอ่ะเบาะด้านหลังบ้าง เมื่อสักครู่นี้พับให้ดูด้านหลังแล้ว เดี๋ยวเซลแนนพับตอนกลางให้นี่เป็นยังไง พับได้แบบนี้แล้วก็แบบนี้เลย สามารถใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ ตามการใช้งานของลูกค้าเลย ด้านบนบ้าง แอร์ราวด้านหลังนะคะ เย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอน มีจอกลางให้พร้อมใช้เลย คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวที่เด็กๆชอบ แล้วบ้านไหนนะคะ มีผู้สูงอายุนะ นี่ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆนะคะ หมดปัญหาการขึ้นลงได้เลย ในส่วนของการรับประกันทางร้านมีระบุในสัญญาให้ลูกค้าชัดเจน รับประกันโครงสร้าง รับประกันเลขไมล์ซื้อไปขายต่อได้ ซื้อไปเข้าศูนย์ต่อได้ ระบุให้ชัดเจน ในส่วนของราคาวันนี้ตั้งขายราคารถสวยจริงๆเลยนะคะ ลูกค้ารถบ้านมือเดียวป้ายแดง คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจหารถครอบครัว ใครที่รักครอบครัว หารถครอบครัวดีๆ ไปใช้สักคันหนึ่ง เซลแนนแนะนำคันนี้เลยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจสามารถทักพูดคุยสอบถามได้ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปล่างนี้ได้เลยค่ะ